สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักนะคะวันนี้นะคะวันนี้แม่ก้อยเซอร์ไพรส์มากๆค่ะนี่เลยค่ะดูซะก่อน <laughs> มีใครส่งอะไรมาให้แม่ก้อยนะคะนี่ก็คือ ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆจ๋ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะท่านติดตามแม่ก้อยมาได้สามปีนะคะแม่ก้อยค่ะหนูปลูกต้นไม้จากไม่เป็นนะคะตอนนี้เป็นแล้วก็เก่งมากแล้วก็ท่านอาชีพเดิมนะคะท่านเย็บผ้าค่ะเดี๋ยวนี้นะคะท่านมาขายต้นไม้ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็เลยส่งต้นไม้มาให้แม่ก้อยค่ะนี่แบบว่าท่านทำเป็นอาชีพเสริมค่ะเพื่อนๆ เป็นต้นอะไรแล้วก็แพ็คยังไงเนาะเนี่ยเพื่อนๆคะเพื่อนๆที่สงสัยเอ๊ะเขา ส่งต้นไม้ พัสดุนี่เขาส่งกันยังไงนะคะไม่ให้ต้นไม้ช้ำนะคะต้นไม้ยังสวยแข็งแรงอยู่เสมอทำยังไงนะคะเนี่ยเพื่อนๆนี่กล่องนะคะพัสดุนะคะก็เจาะเป็นรูอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็เขียนลูกศรว่าเอออันนี้ก้นกระถางนะอันนี้ต้นนะ <laughs> นี่เพื่อนๆดู รัดกระถางนะคะกับเชือกตรงนี้นี่ค่ะเพื่อนๆแพ็คต้นไม้ให้เพื่อนนะคะแพ็คยังไงหรือจะแพ็คเป็นอาชีพนะคะเพื่อนๆนี่ มาดูเลย <laughs> ท่านที่ส่งมาให้นะคะท่านชื่อนะคะคุณทันสมรนะเป็น เอฟ ซี แม่ก้อยมานานแล้วค่ะเพื่อนๆท่านส่งต้นไม้อะไรมาให้แม่ก้อยนะคะดีใจจังเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะเอ็นดูแม่ก้อยนะคะส่งต้นไม้มาให้เลี้ยงนะคะมาดูสิว่าเป็นต้นอะไรหนอ แกะกันเลยค่ะเพิ่งส่งต้นไม้มาตอนไหนคะแม่ก้อยสักประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะเพื่อนๆมาแกะให้เพื่อนๆดูเลยค่ะโอ้ แพ็คดีมากนี่เทปนี่เพียบเลยค่ะเพื่อนๆเชือกกับกระถางนี่ ทุกจุดกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห <laughs> เห็นแวบๆแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ ให้เพื่อนๆดูโอ้ท่านแพ็คเป็นมากเลยค่ะเพื่อนๆว่าแพ็คยังไงเนาะ นี่จะส่งต้นไม้จะขายต้นไม้เป็นอาชีพเสริมค่ะแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆดู โอ้ อะไรคะแม่ก้อยขา เป็นนี่ลายๆค่ะเป็น เป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะคะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ โอ้ โอ้อันนี้อันนี้เป็นนิวเวฟค่ะนิวเวฟ นี่เพื่อนๆนิวเวฟ นี่เลย อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์ โอ้ แพ็คดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็ใส่กันกระแทกเปรี้ยวหากันนะคะ อ่าอันนี้กล่องเปล่าค่ะทุกคน ว้าว โอ้ สวยมากสวยมากเพื่อนๆค่ะ นี่มีฟองน้ำ ฟองน้ำขาวๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหโอ้โห นี่กันเพื่อนโอ้กันกันเต้นนะคะเพื่อนๆมาดูน้องคนแรกกันเลยค่ะ ทุกคน <laughs> ล็อกอยู่ล็อกอยู่นะคะ เพราะว่าเนี่ยรัดรัดกับเชือกไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเพื่อนดูคลิปนี้ได้เลยเนาะไปดัดแปลงนะคะ ในการแพ็คต้นไม้นะคะ ส่งให้คนที่เรารักหรือจะแพ็คขายนะคะเพื่อนๆอืม อืม โอเค ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็น้องขึ้นมา ได้แล้วนิวเวฟค่ะเพื่อนๆอืมขอบคุณมากนะคะ คุณทันสมรคนสวยนี่ ชื่นใจนะ <laughs> เอ็นดูแม่ก้อยส่งบอนสีสวยๆมาให้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้แพ็คดีมากดูเทป แพ็คแบบ <laughs> แพ็คแพ็คแบบไม่กลัวเปลืองเทปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ แพ็คแพ็คกล่องแล้วก็รัดเทปแล้วก็แพ็คตรงนี้มาด้วยนะคะ เพื่อนๆ อู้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  ว้าวโอ้ โหพี่เขาแพ็คมืออาชีพมากเลยอ่ะ นี่ พี่เขาบอกว่าจะส่งมาให้แม่ก้อยนี่ก็เข้าเข้าวันที่สองโอ้มีกี่ใบคะ มีสามใบค่ะเพื่อนๆติดอยู่ตรงนี้เนาะตาเลย นี่ค่ะเพื่อนๆอืม นี่ค่ะนิวเวฟค่ะเพื่อนๆจ๋า จะเป็นบอนสี สไตล์โทนสีเหลือง เหลืองส้มๆอมแดงๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ นี่นี่นี่ สวยสวยสวย ก็เนี่ยค่ะ แพ็ค แพ็คห่อถุงหิ้วนะคะแล้วก็รัดด้วยเทปใสอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆดู โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆ อ๋อแล้วก็ แพ็คปิดดินด้วยนะคะก็จะเป็นท่านก็ใช้กระดาษนะคะเพื่อนๆเป็นกระดาษแล้วก็ปิดเทปใสก็จะเป็นอู สองสองชั้นสามชั้นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวแม่ก้อยขอแกะแค่นี้ก่อนบริสตาของเราค่ะเพื่อนๆ อ่าฮะ เพื่อนดูเนี่ยอีกอีกกระถางหนึ่งนะคะก็ล็อกอยู่อีกมุมนึงก็ลังลังนี้นะคะก็จะได้สองกระถางเนาะก็อย่างนี้เนาะ แบบนี้ค่ะหรืออาจจะใส่มากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ว่าใส่ได้กี่กระถางเนาะบริสตาค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะส่งต้นไม้เนี่ยมีมีรูให้น้องต้นไม้หายใจด้วยนะคะเพื่อนๆมาแล้วค่ะ น้องสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ สาวสวยคนเก่งนะคะถูกใจเพื่อนๆที่รักบอนสีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สวยๆค่ะเพื่อนๆ อืมขอบคุณมากๆนะคะ อืมชื่นใจจังเลยเพื่อนๆแพ็คดีมากเพื่อนๆดูแพ็คด้านล่างแล้วก็ด้านล่างก็นี่นะคะติดติดเทปใสนะคะ เนี่ยก็จะเป็นสองชิ้นชิ้นด้านล่างกับชิ้นด้านบนอย่างนี้นะคะ นี่แพ็คด้านบนก็เปิดให้ให้น้องหายใจอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆดูซะก่อนดูซะก่อน นี่ค่ะนี่ นี่ดูพี่เขากันกันใบหักนี่ค่ะกันก้านหักค่ะนี่ใส่ฟองน้ำล็อกมาด้วยค่ะเนี่ยล็อกที่ต้นมาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนเห็นไหม นี่ แกะออกเลยค่ะ นี่นะคะ อืมนี่แพ็คอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะเห็นเนาะล็อกมาก็ห่อกระดาษกระดาษลังค่ะปั้นให้เป็นกลมๆเข้ากับกระถางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่โอ้ โอ้ สวยจังเลยค่ะว้าวน้องสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ โอ้สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ขอบคุณคุณทันสมรมากๆนะคะคุณทันสมรท่านอยู่ที่ยโสธรค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ารักต้นไม้เหมือนกันเราก็จะได้เพื่อนและกัลยาณมิตรที่ดีอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ โอ้น้องมีหน่อด้วยค่ะเพื่อนๆดูดูเพื่อนๆดู เพื่อนเห็นไหมอ่ะนี่ หน่อน้องสวยมากๆเลยใส่ถุงครอบอีกชั้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆสวยจังเลยค่ะสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะเพื่อนๆว้าว โอ้ดูน้องแข็งแรงมาก โอ้ โอ้พี่เขาส่งมาในสภาพที่ดีดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าว แม่ก้อยขอขอบคุณมากนะคะ โอ้ ส่งบอนสีมาให้ให้แม่ก้อยปลูกอ่ะเออสองต้นอย่างนี้เลยค่ะอันนี้นิวเวฟค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องจะเป็นบอนสีสไตล์เหลืองๆอารามทองนะคะเสริมบารมีให้กับเจ้าของบ้านค่ะเมตตามหานิยมนะคะ นี่สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะเพื่อนๆนี่สวยไหมคะ อืม โอ้ อันนี้ลังกระดาษนะคะทับชั้นหนึ่งแล้วก็ปิดปิดด้วยเทปใสค่ะเพื่อนๆโอ้โหเทปใสยิ่งใหญ่มาก แกะนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยแพ็คเขาแพ็คกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากลังกระดาษปุ๊บชั้นในคืออะไรคะแม่ก้อยขาชั้นในก็เป็นเป็นอะไรหนอ โอ้เพื่อนๆดูเป็นกระดาษเช็ดชู่อีกชั้นหนึ่งค่ะ โอ้โหแพ็คดีมากแพ็คดีมาก ดินดินเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าดินเลย ข้างในเนี่ยเป็นดินเลย แกะแกะให้เพื่อนๆดูเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย โอ้โห โอ้สภาพเหมือนเราไปซื้อมาจากร้านต้นไม้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้แต่พี่เขา แพ็คให้แม่ก้อยดีมากโอ้ <laughs> เอฟ ซี แม่ก้อยตัวจริงเลยนี่ แม่ก้อยขาหนูปลูกต้นไม้นะบำรุงด้วยปุ๋ย ปุ๋ยเปลือกไข่ทุกปุ๋ยทุกจุลินทรีย์ที่แม่ก้อยสอนเลยค่ะโอ้โหนี่เพื่อนๆเปลือกไข่ค่ะแคลเซียมและโปรตีนที่พืชผักต้องการเลยค่ะเพื่อนๆคือเขาก็จะเป็นปุ๋ยแบบอ่อนโยนนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะว้าวต้นแข็งแรงดีใบใหญ่โตเร็วนะคะดีค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สวยสวย อ่า น้องบอนสีนะคะ ช่วงนี้ถือว่ามาแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนหลายท่านก็จะ กลับมานิยมอีกครั้งค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ก้อยจะพัก ต้นเขาไว้สักวันสองวันสามวันนะคะ เพื่อนๆถึงจะเปลี่ยนกระถางนะคะ เพื่อนๆค่ะ กระดาษค่ะเพื่อนๆ กระดาษลังนะคะ แล้วก็ เช็ดชู่ค่ะโหพี่พี่เขาแพ็คดีจริงๆโหแพ็คมืออาชีพมากเลยอะ ว้าวโหสภาพดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห อ๋อ นี่เพื่อนๆสามารถไปอุดหนุนช่วยพี่เขาได้นะคะ พี่เขาเป็นช่างเย็บผ้านะคะ เพื่อนๆจ๋าเย็บผ้ามานานแล้วล่ะ แล้วท่านก็แบบชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วเนาะ แล้วท่านก็เริ่มทำเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่สามารถไปสั่งท่านได้นะ ท่านอยู่ไหนแม่ก้อยท่านอยู่ยโสนะคะ นี่เพื่อนๆน่ารักจังเลย ก้อยขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณทันสมรคนสวยมากๆนะคะ ที่ส่งบอนสีมาให้ก้อยนะคะหูส่งต้นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆจากใจเลยค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมนะคะ คลิปวิดีโอนะคะ นี่แกะกล่องบอนสีนะคะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะทุกคน ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รักบอนสีนะคะ ปลูกบอนสีนะคะ โตเร็วๆ สวยๆ งามๆกันทุกคนเลยนะคะ ไปก่อนค่ะทุกคน